สวัสดีครับทุกท่าน ก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านวิกฤตโควิดไปได้นะครับซึ่งยอดผู้ติดเชื้อปัจจุบันมันก็พุ่งสูงขึ้นมากเหลือเกินนะครับโดยหนึ่งในนั้นก็มีคุณแมทธิวกับลิเดียนะครับซึ่งเขาทั้งสองคนติดเชื้อไวรัสโควิดและกำลังรักษาตัวอยู่นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยในวันนี้เราก็จะมาเล่า MV เพลงรู้ของบีพีรพัฒน์ซึ่งเกี่ยวกับซอมบี้ด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยครับก่อนอื่นคลิปนี้ผมขอไลค์19 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องตีนแมวด้วยนะครับไปชมคลิปกันเลยก็เปิดมาด้วยนะครับบรรยากาศงานแต่งงานของพระเอกและนางเอกซึ่งนักแสดงเนี่ยก็คือคุณแมทธิวกับคุณลิเดียนะครับและในเรื่องเขาก็กำลังจะแต่งงานกันนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาดีใจมากเลยที่จะได้แต่งงานในครั้งนี้นะครับแล้วทั้งสองเนี่ยก็ทำการจูบกันนะครับผมเรียกได้ว่าโรแมนติกมากๆเลยต่อมานะครับผมก็ตัดเป็นภาพตอนที่พระเอกนั้นหยิบไม้เบสบอลติดตะปูทำท่าจะตีอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ตัดภาพไป8ชั่วโมงที่แล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยนะครับผมกำลังจับมือวิ่งหนีซอมบี้เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ซอมบี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับวิ่งไปก็ผ่านโปสเตอร์ที่เขียนว่าคำเตือนผู้ติดเชื้อไม่ใช่ครอบครัวของคุณอีกต่อไปแล้วนั่นก็แปลว่าพระเอกกับนางเอกตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์โรคระบาดส่งผลให้ผู้ติดเชื้อนั้นคลุ้มคลั่งคล้ายกับซอมบี้นะครับพระเอกเนี่ยนะครับผมก็พานางเอกวิ่งเข้ามาที่ห้องหนึ่งนะครับผมพระเอกนี่ก็เอาของมาดันประตูไว้เลยนะครับส่วนนางเอกนะฮะก็หยิบกุญแจมือจากกระเป๋าหลังพระเอกนะครับเธอนั้นเอากุญแจมือนะครับผมไปล็อกตัวเองไว้พร้อมกับร้องไห้เสียใจนะครับและเธอเนี่ยก็โชว์แผลที่โดนกัดให้พระเอกดูนะครับผมพระเอกนี่ก็ตกใจมากๆเลยนะครับและพระเอกเนี่ยก็รีบเข้าไปปลอบนางเอกเลยนะครับผมแต่นางเอกเนี่ยนะฮะก็ไล่พระเอกออกไปนะครับไม่ให้เข้ามาจับตัวนะฮะแล้วก็บอกให้พระเอกเนี่ยหนีไปนะครับนางเอกเนี่ยบอกพระเอกว่า go นะครับผมซึ่งแบบว่าหนีไปหนีไปอะไรอย่างนี้นะครับเสียงนางเอกก็เข้มเหมือนเดิมและนางเอกนะครับผมก็มีอาการเรื่อยๆนะครับเลือดนี่คือสำลักกระอักเลือดเลยนะครับและก็กำลังจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อหรือซอมบี้นั่นเองพระเอกนี่ก็คอยปลอบคอยกอดไม่ยอมไปไหนเลยนะครับกอดจนนางเอกเนี่ยหลับไปนะครับพระเอกก็ไปดูรูปวิดีโอเก่าๆนะครับผม ซึ่งเป็นภาพวันงานแต่งงานนะครับผมพระเอกก็เสียใจร้องไห้เลยนะครับแล้วพระเอกเนี่ยนะครับผมตื่นมาอีกทีเนี่ยนางเอกก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อหรือซอมบี้ไปแล้วนะครับแล้วภาพเนี่ยนะฮะก็ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่พระเอกนั้นจับอาวุธนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวที่จะตีนางเอกนะครับเหมือนพระเอกเนี่ยต้องการที่จะปลดปล่อยนางเอกนะครับนางเอกนี่ก็คือตอนนี้ไม่มีสติแล้วนะครับกลายเป็นซอมบี้ขู่แห่ นะครับพอพระเอกเนี่ยยกไม้ขึ้นมันก็ไปโดนโคมไฟนะครับผมไฟมันก็แกว่งไปแกว่งมาพระเอกเนี่ยก็เห็นภาพนางเอกนะฮะเป็นซอมบี้บ้างเป็นคนบ้างนะครับเพราะว่าใจเนี่ยก็ยังรักนางเอกอยู่นะครับแล้วพระเอกเนี่ยก็ทำท่าฟาดลงไปเลยนะครับผมแล้วภาพก็ตัดนะฮะตัดภาพมาที่ผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งนะครับผมเข้ามาในตึกเดียวที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยหลบหนีเข้ามานะครับแล้วก็เข้าไปถึงห้องที่พระเอกกับนางเอกหลบในช่วงแรกนะครับผมดูเหมือนเขาเนี่ยจะเข้าไปหาเสบียงแต่ไม่เจอเสบียงนะครับเจอซอมบี้นางเอกเนี่ยอยู่ที่เดิมเลยนะครับผมก่อนที่จะหันไฟฉายไปและตกใจนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยก็เป็นซอมบี้เหมือนกันแล้วภาพนะครับผมก็ตัดให้เห็นถึงตอนที่พระเอกเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ทำร้ายนางเอกนะครับก่อนที่จะโผล่เข้าไปจูบนางเอกเหมือนกับตอนที่เขาได้จูบนางเอกครั้งที่เขานั้นแต่งงานนะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกเนี่ยเป็นซอมบี้เลยนะครับผมแล้วภาพ MV ก็จบลงนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ MV นี้ของเพลงรู้ซึ่งเป็นเนื้อหาเหตุการณ์ที่มีเรื่องราวของซอมบี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโดยแสดงให้เห็นถึงความรักของพระเอกที่มีต่อนางเอกผมจึงอยากจะถามทุกท่านว่าถ้าคนใกล้ชิดของคุณกลายเป็นผู้ติดเชื้อแล้วคุณจะทำอย่างไรยังไงก็สามารถเม้นกันได้นะครับและทั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจสู้ๆและผ่านเรื่องราวไวรัสโควิดครั้งนี้ไปให้ได้นะครับดูแลสุขภาพด้วยทุกท่านและก็หายไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ